แดงและหวาน
แต่ว่า หวานเหมือนกัน
มี8 โลเลยเหรอ
ยังเดี๋ยวนู้นแหละเกลนู้นนะมี8 โล
ว่าไม่รอดแน่
อุ้ยไกลมากคุณ ไปถึงแล้ว จุก
มันไกลไป
รับอย่างเงี้ย
มันต้องหล่นแตก
ต้องรับให้ห่าง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อต้องรับอย่างนี้
มันห่างไปปะวะ
ต้องรับให้ห่าง
ยาโนต้องเข้าแล้ว
ต้องถึงแล้ว ก่อนหน้านี้ก็เริ่มทำตั้งแต่พ.ศ. 2556 นะครับ
ค่ะ
ที่ทำมาก็เริ่มทำตั้งแต่ ทดลองนะเป็นการทดลองเรื่องของ ฟัก ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แต่มาลงตัวอยู่ที่แตงโมครับเพราะว่า อายุของแตงโมเนี่ย การเก็บผลผลิตเนี่ยอายุแค่60วันก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วครับ
แล้วที่ทำแตงโมนี่คือมีใครเข้ามาหรือแนะนำอะไรในส่วนไหนบ้างไหมคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่เกษตรนะครับเกษตรอำเภอเกษตรตำบลที่มาช่วยดูแลแล้วก็แนะนำ ในการปลูกแล้วก็ ดูแลแตงโมนะครับแตงโมเป็นพืชที่ค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็ไวต่อโรคแมลงเพราะฉะนั้นโรคแมลงก็จะเข้ามาก็จะมีแค่เพลี้ย แล้วก็หนอนนะครับแล้วก็เชื้อรา โรคราน้ำค้างเป็นสำคัญ ครับ
อ๋อต้นทุนสูงไหมคะ
ต้นทุนตัวนี้ที่ทำอยู่ประมาณ ไร่ละ <coughs> ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาท ต่อไร่
ต้นทุน3,000ถึง4,000ต่อไร่
ครับ
แล้ว จำหน่ายราคาประมาณไหนคะ
ตัวนี้ราคาที่จำหน่ายก็ลูกใหญ่สุดเนี่ยถ้าเกิดว่าใหญ่สุดนี่ก็ราคาขายเป็นลูกละ70 บาท แต่ถ้าขายเป็นกิโลก็โลละ12 บาทลูกใหญ่สุดนะครับแล้วก็ไล่ตามไซส์ไป
รายได้เฉลี่ยต่อไร่เนี่ยครับ เราสามารถเก็บได้ประมาณไร่หนึ่งประมาณกี่ตัน แล้วก็ คิดเป็นเงินนะครับ
ตอนนี้ที่เราเก็บเฉลี่ย ตามสุดเนี่ยไร่ประมาณ2 ตัน ไร่ประมาณ2 ตัน นะครับ ถ้า2 ตันนี่2 ตันคิดไอ้ตันละ 5,000 2 ตันก็ 11,000 เพราะฉะนั้นลงทุนประมาณ4 ถึง 5,000 อันนี้ไม่เกินนี้เสร็จจากแตงโมนี่ก็จะมีเวลาพักหน้าดินก่อนที่จะปลูกข้าวต่อไปประมาณ1 เดือน
ประมาณ1 เดือนแล้วก็ไปทำนาต่อ
ครับ แล้วก็ไปทำนาต่อ
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีการส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อยนะครับหลังฤดูการทำนาปีนะครับเพราะว่าลดรอบ ในการทำนาปรังนะครับส่งเสริมการปลูกพืชอยู่หลายชนิดนะครับเช่น ถั่วเขียวนะครับแตงโมนะครับข้าวโพดแล้วก็พืชอื่นๆนะครับซึ่ง มีพื้นที่ปลูกประมาณ 30,000 ไร่นะครับซึ่งแตงโมก็เป็นอีกพืชหนึ่งนะครับที่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอดอนเจดีย์และอำเภอหนองยะไซที่ปลูกกันเยอะนะครับเพราะว่าหลังฤดูเก็บเกี่ยวในการทำนาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเกษตรกรก็จะลงพืชที่มีอายุสั้นนะครับเพื่อลดรอบการทำนาปรังครับซึ่งเราก็จะทราบกันดีอยู่ว่า ในการทำนาปรังเนี่ยในการทำนาเนี่ยเป็นการขังน้ำแล้วก็เป็นการปล่อยก๊าซมีเทนเข้าสู่ในชั้นบรรยากาศนะครับการลดรอบการปลูกพืชในการทำนานะครับที่มีการขังน้ำมันก็จะเป็นการช่วย ในการ ลดการปล่อยก๊าซมีเทนสู่ชั้นบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง ในการปลูกแตงโมก็ถือว่าเป็นการช่วยโลกอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งแตงโมของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็จะมีรสชาติดี นะครับเปลือกบางหวานกรอบนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับซึ่งก็อยากจะเชิญชวนให้กับ พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับอุดหนุนเกษตรกรเพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ
แตงโมสุพรรณบุรี อร่อยจริงๆ